โอ้ยพรุ่งนี้ออกงานด่วนทำยังไงดี นี่เลยแอดแนะนำสูตรนี้เลยนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวขาดน้ำแบบเร่งด่วนเลยนะ เสริมเกราะความชุ่มชื้นให้กับผิวชั่วข้ามคืนทำให้ผิวนุ่มและดูสุขภาพดี ทั้งหมดนี้นะ มีอยู่ในตัวนี้เลย Energy Moisture Aquaporin Gel นะ เพราะมันมีสารสกัดจากธรรมชาตินะตัวเองสารสกัดออร์แกนิกจากตะไคร้นะคะ มันเลยช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวขาดน้ำแบบเร่งด่วนได้อย่างทันทีนะคะ จุดเด่นของมันก็คือนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนของน้ำในผิวให้ทำงานอย่างเต็มที่นะคะ โดยรักษาความชุ่มชื้นและก็ความยืดหยุ่นให้กับผิวได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ อีกทั้งก็คือยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของไฟโบรบลาสต์นะคะ Growth Factor นะ ซึ่งทำให้เซลล์ไฟโบรบลาสต์นะคะที่มีหน้าที่ในการ สร้างเนื้อเยื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกคอลลาเจนหรือ elastin ต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่เพราะมันเป็นส่วนสำคัญในการรักษาความชุ่มชื้นและก็ความยืดหยุ่นให้กับผิวนะทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยห่างไกลจากริ้วรอยนะใครสนใจฟังแล้วแบบอยากทดลองก็คือสั่งได้เลยนะคะ หรือหากต้องการเข้าร่วมเป็น partner กับเราก็ช่วยโพสต์และก็แนะนำลูกค้าให้เรารับส่วนแบ่งการผลิตจากโรงงานไปเลยทุกล็อตการผลิตนะคะ ใครสนใจทักแชทหาแอดได้เลยจ้า